วันนี้เราจะมาเป็นกู้ภัยจริง ๆนะคะ เพราะว่าถ่ายละครแล้วไม่เคยได้เป็นจริงๆก็เลยจะมาเป็นจริง ๆ อาสากู้ภัยอยู่แล้ว แล้วพี่อูก็เลยชวนเบสมา
เนี่ยวันคู่
วันกู้เป็นเขตเหนือก็เป็นหน้าที่ของปอตึง
ของเรา
ลมชัก
อันนี้นอนมาเยอะแล้วนะ
ถ้าไม่มีเคสก็ประเดิมให้เลยครับ เนี่ยผมประเดิมให้ก่อนเลย รองเท้ากัดครับ
ไหนขอดูหน่อย
ประเดิมให้ก่อนเลย
วันนี้เราจะมาเป็นกู้ภัยจริง ๆนะคะ เพราะว่าถ่ายละครแล้วไม่เคยได้เป็นจริงๆก็เลยจะมาเป็นจริง
สุดยอดฮะ อะไรนะโอเคขอบคุณครับผม
เฮ้ย แต่เรื่องการแสดงต้องยกให้คุณนะแต่คืนนี้คุณต้องเป็นพระรองนะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
พี่กุ้งอ่ะเล่นละครด้วยนะในเรื่องอ่ะถ้าอยากจะขึ้นฉากนั้นมาพี่กุ้งอ่ะก็คือเป็นกู้ภัยจริงๆแล้วก็ไปเล่นในละครจริงๆ
ดีนะที่ช่วยไว้ทัน ไม่งั้นอ่ะสองแม่ลูกเนี่ยไม่รอดแน่ๆ
วันนี้นะคะนักแสดงกู้ภัยจะมี สารวัตร ของขวัญแล้วก็จะมีพี่ก้านไหนวะ คือตรงเนี้ยจะเป็นแหล่งที่เขาแบบว่า เหมือนเป็นจุดพักอะจุดศูนย์รวมกู้ภัยแล้วก็ถ้ามีเคสอย่างเงี้ยก็จะพากันขับเว้ยตั้งแต่คันแรกเลย เนี่ย เขาก็จะพากันขับไปนู่นไปนี่ไปเคสต่างๆแต่ในละครเราได้คันนี้ แต่อันนี้คือรถในละคร นี่แนะนำก่อนอันนี้จ่าโมก พี่อู๊ด คือพี่อู๊ดอะทำงานอาสากู้ภัยอยู่แล้วแล้วพี่อู๊ดก็เลยชวนเบสมาคือตอนนั้นถ่ายละครด้วยกันเรื่องที่2อะถ่ายด้วยกันแล้วพี่อู๊ดก็เลยบอกว่าไปลองทำกันจริงๆเปล่าก็เลยได้มาวันนี้
วันนี้มันก็เหมือนว่ามูลนิธิครับมันมีมูลนิธิในกรุงเทพก็คือปอตึงกับร่วมกตัญญู เขาจะจัดเป็นวันคู่วันที่วันนี้วันที่อะไร
วันนี้วันที่10 20
เนี่ยวันคู่
วันกู้เป็นเขตเหนือก็เป็นหน้าที่ของปอตึง
ของเรา
อ๋อวันที่จะเป็นของอีกที่หนึ่ง
แล้ววันที่ก็เขตใต้เขาเรียกเขตใต้เขตเหนือ
เมื่อกี้คุณโดนอะไรกัดมานะประสบเหตุอะไรมานะฮะ
รองเท้ากัดครับ
กูก็นึกว่าหมากัดเดินแบบเฮ้ยพี่
วันนี้ ผมประเดิมเคสแรกให้ก่อนไง
ใช่
เอาง่ายๆวันนี้เดี๋ยว พี่กุ้งพี่อุ๊ดเดี๋ยวจะสอน basic ให้เลย basic ขั้นพื้นฐานไม่ว่าใครไปเกิดเหตุอะไรมาพี่จะสอนให้เวลาใครอยู่ที่บ้านก็ทำได้
อุปกรณ์
การใช้ว่าอันนี้ต้องใช้กับอะไร
หนูเป็นนักแสดงได้นะหนูเป็นลม
อย่างถ้าคนเป็นลมเราจะต้องทำยังไง
พี่ก้านนี่คนแบบว่าอินมากเลยนะ พี่ก้านแสนดีมากเลยที่ติดคุกเป็นเพื่อน
อย่างน้อยนะ วันนี้พี่ก็ได้อยู่กับขวัญ
พี่ก้านพูดอะไรแบบนั้น
อันนี้คือชื่อมูลนิธิโปเต็กตึงโปเต็กตึง
ปอเต็กตึง เรียกไม่ถูก
ปอกุ้งเผาไม่ใช่นะ
เผาก็ได้
เฮ้ย เราก็ต้องนั่งรอก่อน
อันดับแรกเราก็จะสอนกู้ภัยแบบจริงๆให้กับสองคนนี้ ว่าปฐมพยาบาล
ทำเป็นอยู่แล้วเพราะว่าในเรื่องหนูก็ทำเป็น
จริงเปล่า
เป็นอะไรเมื่อกี้ทำแผล รองเท้ากัดผมยังกรี๊ดกราร์ดเลย
นั่งนี่ไหมนั่งนี่ไหม
ได้ ไหนพี่เขาสอน basic อะไรง่ายๆไป
สารวัตรเนี่ยเธอนะเธอหน้าหมั่นไส้ตั้งแต่ในละครแล้วชีวิตเธอหน้าหมั่นไส้ไม่ได้นะ
ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาสอนเรื่อง การปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนาะ
เช็คสุขภาพเลย
โอเคครับผมวิธีการวัดนะครับสายเนี้ยจะต้องอยู่ตรงกลางข้อพับ อันเนี้ยที่ผมอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ย 95 อย่างที่ผมบอกไป 60 ถึง 100 นี่คือพอดีกำลังโอเคเพราะว่าการวัดจริงๆอ่ะ
ต้องนั่ง
ต้องนั่ง
ใช่
อ๋อแล้วห้ามยืนวัดเหรอ
ผมจำได้เวลาหนูไปหาหมอตรวจสุขภาพเขาจะให้นั่ง
อ๋อใช่ใช่
นี่ครับคือถ้าสมมติยืนวัดเนี่ยค่าความดันเนี่ยอันเนี้ยคือสูงเกินไปคือเข้าขั้นวิกฤตแล้วนะอันนี้อาจจะต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะเสี่ยงที่จะแบบมีความดันสูง อะไรอย่างเงี้ย
แต่เฮ้ยงงไหมทำไมพี่เขาต้องใส่ถุงมือทุกครั้งเห็นไหมคุณหมอ
ความสะอาด
เพราะว่าถ้าใส่ถุงยางแล้วนิ้วมันจะออกไม่ครบ เฮ้ยกูหาแล้วกูอยู่ตัวแล้ว
นิ่งแล้วทีนี้
ชอบชอบ
เอาพี่บ้านวันนี้ครับพอดีเลยตรวจน้ำตาลหน่อย
พี่เขาจะสอนเรื่อง ลมชักหรือลมว่าหมู
เฮ้ยทุกคนลมชักเป็นยังไง
อย่าล้ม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 
เขาไม่ช่วยอ่ะ
ไม่ช่วย
ไม่ช่วยอ่ะ
ไม่ช่วยพ่อก็กลัวเข็มอยู่
เหนื่อยไหม สิ่งที่เธอทำ
ลมชัก
ไม่มีความสามารถจะการให้ขาดน้ำการชัก ก็จะเป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้นอย่างถ้าสมมติเรา
พอลมชัก
อย่างแรกคือห้ามอะไรเนี่ย
เมื่อก่อน
อุ้ยพ่อคุณทำผมกูพัง
ก่อน
ทำเต็ม
จริงๆแล้วการเอาของเข้าไปงัดปากเนี่ยแทนที่เขาอาจจะไม่ได้กัดลิ้นเนี่ยเขาอาจจะกัดฟันตัวเองเนี่ยทำให้ฟันแตกก็ได้อย่างช้อนมันแข็งมากหรือว่ารองเท้าเนี่ยมันอาจจะทำให้ฟันหรือว่าอะไรเนี่ยหลุดออกมาได้
อย่างนี้ลมชัก
เออพ่อสาธิตดิ
เวลาเตะบอลอ่ะนี่ใช่ไหมสมมติชัก
ยี่พี่มันจะ
อ้าปากก่อนแล้วหาอะไรยัด
ผมว่าจริงๆห้ามยัดทุกอย่างห้ามยัดห้ามยัดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
วิธีการป้องกันการกัดลิ้นที่ดีที่สุดคือจับผู้ป่วยตะแคงข้างถ้าตะแคงได้นะถ้าสมมุติว่าบางคนชักหนักมากๆก็คือปล่อยเคลียร์สถานที่ไม่ให้เขามือปัดไปโดนอะไรที่อันตรายกับตัวเขา
หรือว่าชักอย่างนี้ใช่ไหมต้องจับตะแคงอยู่ไหม พอชักอย่างนี้ตะแคงต้องตะแคงแบบไหน
ใช่ตะแคง
พลิกตัว
ตะแคงอย่างนี้เลย
ตัวใช่ไหมเฮ้ยหายยังหายยัง หรือเปล่าพยาวได้ไหม
หายแล้วหายแล้ว
น่าจะตาย
เฮ้ยแต่พี่วุฒิไปถ่ายละครกับเมย์ไม่ได้
ไม่ใช่รู้แล้วล่ะว่าเตียงวันนี้เตียงไม่ขาย
เอาแล้วเขาจะหยุดชักเองเหรอ
ใช่
ใช่ครับ
ตะแคงอะนะ
ใช่ครับ
คือตะแคงเนี่ย ก็อย่างแรกคือป้องกันการกัดลิ้นแล้วก็ป้องกันพวกน้ำลายหรืออะไรเนี่ยคือเขากลืนลิ้นไม่ได้
เข้าไปในคอ
มันจะฟูมปาก
หนูอยากออกเหตุหนูอยากออกเหตุ
ก็ต้องรอ
รอนานไหม
รอ ไม่รู้อ่ะ
บางวันคือบางวันก็ไม่มีเหตุเลยบางวันก็มีอันนี้ก็คือ
อ๋อนี่รอเหตุใช่ไหม รอแป๊บนึงเดี๋ยวเข้าไปหา
จริงๆแล้วการทำกู้ภัยเราก็ภาวนาให้อยากให้มีเหตุอยากให้เกิดการสูญเสีย
ไม่ใช่ ไม่อยากให้ไม่ใช่ภาวนาให้มีเหตุ
อย่าให้มีเหตุ
เขาบอกภาวนาอย่าให้
นี่จะมีเหตุแล้วพี่น้องครับ
ใกล้โค้งสุดท้ายแล้วครับนี่คือใกล้โค้งสุดท้ายจริงๆแล้ว แล้วก็โหเป็นละครที่พวกเราตั้งใจครับตั้งใจกันมากๆเราถ่ายกันอยู่ในช่วง โควิดด้วยแล้วระยะเวลาการถ่ายนะต้องบอกว่าด้วยสถานที่อะไรต่างๆมัน โอ้โหมันยากลำบากมากแล้วพวกเราตั้งใจรวมกระทั่งทีมงานด้วยโอ้โห
จริงๆน้องก็นัดหลายวันแล้ว
แล้วนี่เป็นเรื่องแรกด้วย ก็อยากฝากด้วยนะครับกู้ภัยหัวใจสู้ฝากด้วยนะครับ อะไร
ฝากอะไรไหมคะของขวัญอะไร
หน้าตาเขาค่อนข้างจะเจ้าเล่ห์
เอาฝากเลยค่ะของขวัญ
ฝากแล้วครับดอกผมถูก
อะไร
พี่โอ๊ตอ่ะเหมือนจะจ้องเล่นมุกตลอดเวลา ที่รักใส่หัวทำไม
อะไรครับ
ใส่หัวทำไม
เป็นโรคอะไรไม่รู้ เห็นไหม กลัวแค่กลัว
เหมือนเอาคนมาพอดรักกันให้ดูนะ กระดานแผ่นเนี้ย
กระดานนั้นเหรอ
มีทั้งคนเป็นและคนที่เขาไม่อยู่แล้วนอนเยอะแยะเลย
นี่ทุกคนดูในกระเป๋าดิ มีน้ำเกลือ ผ้าก๊อซ
อันนี้คืออะไรเนี่ย
ที่ใส่เปลือกวะเขาเรียกว่าอะไรผ้าพัน ร่างกายอ่ะพันข้ออะไรสำลี แอลกอฮอล์ เดี๋ยวพี่อู๊ดจะพาดูรถกู้ภัยของจริงว่าเป็นยังไง ก็คือโล่งๆอย่างนี้เลย เหมือนในละคร
อันนี้นอนมาเยอะแล้วนะ
แล้วตรงนี้เอาไว้ให้ใครนั่ง
ให้ญาติเข้า
ญาตินั่งตรงไหนญาตินั่งตรงไหน
จังหวะนั้นมันตรงไหนกันนะจังหวะนั้น
แต่ถ้าเกิดเป็นส่งก็นั่นแหละแล้วแต่ ว่าญาตินั่งตรงโน้นแล้วหัวก็ไปทางโน้นขามัน
ตรงนี้ก็เป็นขับธรรมดาเผื่อคนไม่เห็นรู้ไหม เป็นธรรมดา เอาแล้วไหนบอกว่า166 1669แล้วทำไมตอนนี้14
เบอร์เก่าหรือเปล่า
1418ได้หมด
อ๋อเหมือนกัน
อ๋อโทรได้ปัจจุบันก็โทรได้
9เนี่ยทั่วประเทศเนี่ย
และนี่อันนี้คือรถที่อยู่ในละคร เขาแบบจำลองขึ้นมานะทุกคนในละครนะ ข้างในก็แบบ
มีอะไรบ้าง
โล่งกว่าจริงๆต้องมีเตียงมีอุปกรณ์แต่ว่าด้วยความที่ในฉากเขาไม่ได้เล่าไงก็คือขึ้นรถแล้วก็จบอะไรเงี้ยก็จะเป็นโล่งๆอย่างเงี้ย
เป็นไงกู้ภัยเห็นความเป็นอยู่ไม่ได้อยู่เย็น
จริงอ่ะตอนแรกถ้าพูดตามตรงอ่ะคือเบสก็อยากแบบว่าเฮ้ยอยากรู้ว่าเวลาออกเหตุแล้วเป็น เป็นยังไงแต่พอมาฟังกู้ภัยแล้วเขาบอกว่าจริงๆเขาก็อวยพรไม่ให้มีเหตุมันก็จริง ก็เลยวันนี้ก็เลยรอแบบชั่วโมงหนึ่งก็ไม่มีเหตุก็เลยรู้สึกว่าเออแสดงว่าวันนี้ก็คือเป็นวันที่ดีไม่ได้มีเหตุเราก็ได้มารู้จักกู้ภัยแล้วก็ได้มาแจ้งทุกคนเผื่อใครไม่รู้ว่าต้องโทรเบอร์ไหน เมื่อกี้ก็คืออีกเบอร์หนึ่งก็ได้ 1418 หรือ 1669 สามารถโทรได้ทั้งสองเบอร์
1418 หรือ 1669 สายด่วนอุบัติเหตุ
แล้วก็กู้ภัยก็จะได้รู้ว่าเขามีเขตเขามีวันแบ่งกันวันคู่วันคี่ก็จะมีเขตใครเขตมันอะไรแบบเนี้ย
เป็นไปได้ก็ช่วยกัน
ช่วยกัน
ช่วยกันอย่าให้มันเกิดเหตุ อะไรก็ตามเนาะไม่ว่าจะ รถชนกันอย่างรถชนเนี่ยเกิดเหตุจากอาจจะความประมาทเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องช่วยกันแล้วกันดูเอ้ยดูทิศดูทางให้ดี
หน่วยสำนักงานกู้ภัยเนี่ย ตรงเนี้ยแพงที่สุดในโลกนะ
ทำไมอ่ะ
ดูอาคารเป็นหมื่นล้านเลย
ที่ ว่าเขาต้องแอบไปคิดมาแน่นอนเลยนะ
คิดอยู่ก็เลยยังไม่เดินเข้ามาพอคิดออกแล้วค่อยเดิน
เดินมาเล่นโดยเฉพาะ
เขาจะไปแล้วด้วย
ราคาเป็นหมื่นล้านเลยอ่ะ
โอ้ราคาหมื่นล้านทางด่วน
โอ้ยแต่อันเนี้ยที่ฟังนั่งคุยกับพี่อู๊ดอะสิ่งหนึ่งที่เห็นด้วยคือว่า คือตอนเนี้ยกู้ภัยอะค่ะเขาไม่ได้มีเงินเดือนไม่ได้มีเงินสนับสนุนซึ่งเราอยากให้คนมาสนับสนุนมากเลยอะเพราะว่ากู้ภัยอะเขาช่วยทุกคนในประเทศเลยอะแล้วเขาไม่ได้มีเงินเดือนแล้วเขาไม่ได้มีแบบอาหารหรืออะไรที่มาสนับสนุนมาควรจะมีแบบทุกคนช่วยกันบริจาค
ส่วนมากขอบริจาค
อะไรอย่างนั้น
กู้ภัยใช่ไหมใกล้จบแล้วใช่ไหม
ใกล้
แล้วติดตามต่อเลยครับ อภินิหารข้าวเหนียวทองคำครับ
เฮ้ยคนละเรื่องเฮ้ยคนละเรื่องคนละเรื่องคนละเรื่อง สำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะทุกคนโอเคค่ะบ๊ายบาย
ไปแล้ว
เมียบ้าน
ใหญ่มีเหตุ
เราต้องได้เจอกันอีกสักเรื่องนะเราอะเราด้วย
เราได้เจอกันแน่
เราอะต้องได้เจอเรากันสักเรื่องคุณสมรัก